สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าพี่น้อง
ย้ายตู้ซักผ้าลงมา
มื้อนี้ก็มาอนามัยพี่น้องเตรียมสิย้ายตู้ซักผ้ากับอนามัย บ่อนเมี้ยนถ้วยบ่วงพี่น้อง สิเอาตู้ซักผ้ามาปงพี่น้อง
ตู้ซักผ้าจะมาโป้งนี้พี่น้อง ย้ายอันนี้ออก
เอาน้ำล้างก่อนบ่
น้ำล้างมันก็รู้แล้วมันเป็นอะไร
ปูนบ่
เออเป็นปูน
เอาก็สิย้ายคนครัวพี่น้อง ย้ายมาหม้องนี้พี่น้อง มันใกล้กับบ่อนเฮาล้างแน่ แล้วก็สิเอาตู้ซักผ้าปองอยู่หม้องนี้พี่น้อง
อะไรนี่นะ อ้นก็ทำการอนามัยพี่น้อง เมียนแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อสิเอาตู้ซักผ้ามาไว้นี่บัดนี้พี่น้อง เครื่องใช้ของซอยเฮาง่ายไปพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่รอให้ ตะทำยังดังไผอยู่พี่น้องสิเฮ็ดกิน สิให้บ่เต้กับบ่ตัวทำง่ายตู้ซักผ้าลงมาพี่น้องเอ้ยบัดนี้
สบายดีพี่น้องสบายดี
มาง่ายมา เอาออกก่อนผ้าเสร็จตีนนี่ ปอ หนูบ่เฮ้ย หนูเขาไปเฮ็ดหั่งบ่ อันนี้ ไวขนาดหนูนี่
หนูหนูหนู
ตู้ซักผ้าเอ้อน้อยซื้อให้เด้อเบ้อพี่น้องนี่ก็ เสร็จอนามัยตลอดพี่น้อง
เอากับพาไปได้ก็ได้ มันจะเห็น
ถ่อไปเบื้องพุ่นเฮ้ยถ่อน้ำนะ ตูดไปอีก เออ ตูดไปอีก ถ่ออัน ตูดไปอีกละ ถึงอยู่ จนให้มันสุดสายสายเสียบพุ่นแหละ
พอดีพอดี โอ้ยดอกงานพ้นพ้นพระ แล้วมัน ใส่เลย เอาไม่ขอต่อตัวไหนอยู่ต่อตัวนี้
ย้ายออกมาอยู่นอกเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
สบายแบบนี้ ปฏิก็นี่
น้ำเบาเต้ก็ยังบ่ทันได้ปล่อยออกเด้อพี่น้องเด้อเพอ
ใส่
เพิ่นแช่อีก บอกให้เพิ่นปาดนะยังบ่ทันได้ปาดอยู่พี่น้อง
หาคัตเตอร์ก่อน
ปาดให้เพิ่นลงไปล้างยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่พี่น้อง
แส่เมียนก่อน ซื้ออันไซซูมามาแส่
ลองเสียบเบิ่งดูบัดนี้
เสียมก็ได้แหล้ว
อันข้อยเห็นไอ้เบิ้ลเราเฮ็ดมื้ออันหม้อไฟฟ้าพุ่นน่ะ
เสียบรถเอานั่นล่ะเอาไว้นั่นล่ะ
มันมีสาม สามขานี่เราหักออกขาหนึ่ง
หัดอันใดตัวนี้มันก็บ่ถึงอะไรตัวเสียมน้ำนี่
เราหักออกขาหนึ่งยังได้เนาะทำ
ได้หักขากลางได้ออก
อือ
ได้หม้ออย่างก็อย่าหักเอารถเขายังหักเอา
ตู้ซักผ้านี่สิได้บ่แหละ
ได้หมดบ่เกี่ยวดอกช่าง ไปหักข้างออกแล้วบ่ได้ได้ ทั้งทั้งหักหักตัวกลางออกตัว
เราเว้าหาได้
ลองปั่นตัวนี้ อะไรวะ
ไปเฮียไม่รับไปเลยนะ
ได้เลยได้นี่ได้แล้ว
เฮ้ย
มันแดงแล้ว
มันบ่นะมันก็ดังแบบนี้อยู่แล้ว
นี่มันจะเปิดตัวมันเปิดตัวปั้นพี่เนาะ มึงเด้อ
ไปบอกเขาวะ
อันนี้แดงแล้ววันนี้นี่เบิ่งนี่นี่
แดงเลยนี่ มันบ่มีน้ำบ่มีหยังมันก็บ่ปั่นว่าติ
โอเคเอาปั้น เนาะ ปิ้นได้
เอาเอาน้ำใส่เฮ้ย
เก็บรถ โอเคเอานะเบิ่ง
บ่หาปั่นนะแล้วนะ
นี่ได้แล้ว
ก็ได้แล้วนี่ได้แล้ว ก็ได้เสียบมันเลยก็ได้ มันก็ได้
ถอดออกซะ เออถอดออกอันนี้ก็เกาะไว้นี่นี่เกาะไว้ทางหลังมันนี่มันมีอันเกาะอยู่
นี่ก็ได้บ่
บ่อันพี่อันพี่เกาะนะเออ กะเออ เฮ็ดแนวนั้นแหละ
ก็ได้ละ
ได้แล้วบัดนี้ออกมาไว้นอกพี่น้องเอ้ย อืม เพราะว่าอ้นก็ท้องใหญ่เลยเนาะบ่ได้ค่อยไปไสสิได้อยู่แต่ในเรือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อย่างเข้าก็สิเข้าไปในสวรรค์ใกล้ๆนี้พี่น้องเอ้ย
อาจจะไปก็หาในปกเนี่ย
เออ
นัก
มีแต่เฮาหาอัน ผ้าหาหยังหั้นแหละมาปกเนาะพี่น้องเนาะ ปกไว้ ก่อมันก่อมันสีมันยังแบบว่ายังคือใหม่อยู่นะพี่พี่น้องเอ้ย หนึ่งมันบ่ถูกแดดแสงแดดเพราะว่าอ้นเอาไว้ในเรือนพี่น้องเอ้ย มันก็เลยคือใหม่กับหนึ่งมากะเฮาเช็ดเฮาอนามัยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วยังคือใหม่อยู่เพราะว่าตู้นี่ก็ปีปลายแล้วเด้ ตั้งแต่ซื้อมาพี่น้องเอ้ย
แต่อยู่ห้องเช่าพุ่น
ตั้งแต่อยู่ห้องเช่า นี่มาเสร็จอีกนี่มันเป็นคราบนี่ เสร็จนี่อนามัยอีก <coughs> โอ้ยขอโทษพี่น้องเอ้ย มาทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ล้างถ้วยล้างบ่วงพี่น้องอ้นก็ได้ หุงข้าวสิเฮ็ดกินพี่น้อง แนวกินเฮากะ เอามาไว้ในนี่พี่น้อง มีหมูพี่น้องนี่เด้ ไข่เนาะ ผักบุ้ง อันนี้ผักอันนี้เดี๋ยวอ้นสิมาตัดแล้วก็เอาไปล้างพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้าวกับพี่น้องอ้นหุงสุกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้ก็มักเล่นพี่น้องเก็บอยู่ในสวนนี่แหละเก็บอยู่ในหลังบ้านนี่พี่น้อง ไม่ได้ปลูกมันเกิดเองพี่น้องเก็บมาเนี่ย พอได้กินนะพี่น้องเนาะอยู่ตลาดนะพี่น้องเอ้ยห้าพันนะ อ้นสิกองให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยห้าพัน ประมาณนั้น ห้าหมากหกหมากเนี่ยพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่แหละห้าพัน
แต่ว่าเมื่ออยู่ได้วันหนึ่ง
ห้าพันพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่แหละ ซ้ำนี่ ตลาดคันซื้อโอ้เป็นซาวพุ่นนี่ซาวสามสิบพุ่นนั่น คันเราซื้อตลาดนะพี่น้องเอ้ย มักเล่นแพงมักนาวก็แพงช่วงนี้พี่น้องเอ้ยแต่ผักถูกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้องบ่าวตะทำดังไผเป็นชั่วโมงพี่น้อง ตั้งแต่มาแย่ไข่มด ได้บ่ไข่มดนะ
ได้ลายแล้วเห็นบ่
ได้หลายบ่
ถ้าเปียกเฮ็ดได้ซั่นนี่
ถ่านเปียกก็เอาพื้นยัดใส่บัดเนี่ย
เพราะมันสิได้ล่ะ
พื้นหยังนี่
มันติดแล้วนะให้มันลุกไวเฉย มันจะเอาไม้ใส่
เอ้าสิติดอยู่บ่พี่น้องเอ้ยดังอยู่เป็นชั่วโมงแล้ว เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยพักผ่อนอ้นมื้ออื่นนี่สิ ปัดกวาดในเฮือนสิถูพี่น้องถูเฮือนถูซานมื้ออื่นมื้อนี้เมื่อยพักผ่อนก่อน แล้วก็ สิมาเมี้ยนนำมื้อนี้พี่น้อง เมี้ยนเตียงนี่มันหกเนาะพี่น้องเนาะ อันตัวใดของเบาเต้ที่เพิ่นบ่ใช้อ้นก็สิเก็บถิ่มพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เราว่าเราสิใช้ก็บ่เห็นเราเฮ็ดหยังมันหก
แล้วมันก็ต้องยับใส่กันใส่ที่ถิ่มที่จูถิ่มที่ยัง
อันโตสีผ้าน่ะเอามาไกลเลยพี่น้องเอามาแต่สวรรค์พุ
เลี้ยงปลาอยู่เขายังเสียอยู่
สิเมียนเมิดทงกระสอบปุ๋ยสอบหยังก็สิเมียนพี่น้องเอ้ยขอเฮ็ดไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ้น
ตกจะฝน
อันนี้ก็แล้วตัวนี้ก็สิมาเฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำต่อพี่น้องเอ้ย ก็สิพักผ่อน เอาพี่น้องเอ้ยลาไปก่อนคลิปนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
ไฟ